สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องนะฮะก็คือแกะกล่องเหล้านะครับ เดี๋ยวผมจะเรียงของแล้วก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจไปด้วยนะฮะ ในเรื่องของการขายสินค้า ที่ทุกๆท่านเห็นกันอยู่นะครับ คือธุรกิจขายของชำนะครับ สินค้าที่ว่า เราขายดีๆเลยนะฮะแล้วก็มีคน ชอบซื้อ นะครับ เดี๋ยวระหว่างผมเรียงเหล้าผมจะพูดให้ฟังแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอขายของแป๊บนะฮะ ลุงเอาอะไรครับ ช่างโอเคครับ เดี๋ยวเรามาเรียงของกันนะเดี๋ยวจะพูดในเรื่องของ ธุรกิจที่ขายดีนะตอนนี้นะโอเคนะครับ อันนี้ก็คือขวดเล็กนะครับเดี๋ยวเต้นขวดเล็ก อันนี้คือลงทุกวันนะครับ หมดทุกวันลงทุกวัน เพราะว่าชาวบ้านเกษตรกรที่นี่เขาจะชอบ ดื่มเหล้านะครับ แล้วก็ ชอบอะไรที่เป็นเกี่ยวกับสังสรรค์ในหมู่คณะเวลาเขาทำงานเหนื่อยๆมาเขาก็อยากจะพักผ่อนนะครับ อยากจะดื่มเหล้าอยากจะสังสรรค์กับเพื่อนๆเขาก็ต้องมาซื้ออยู่แล้วนะครับ ของพวกนี้เหล้าเบียร์พวกนี้คือขาดไม่ได้ต้องเต็มตลอดนะครับ ส่วนสินค้าที่ขายดี เดี๋ยวผมจะ เรียงไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยแล้วกันนะครับ สินค้าขายดีก็คือนี่เลยนะฮะ นี่เลยขนมห่อละ10 บาทเท่านั้นนะครับ คือขนม ปี๊บเรานั่นเองนะฮะเรามากรอกใส่เราก็ขาย อันนี้ก็เสนอแนวทางให้กับคนที่ทำอาชีพนะครับ อยากจะทำอาชีพสุจริต หรืออยากจะทำอะไรที่แบบเกี่ยวกับค้าขายนะครับ เราสามารถกรอกใส่ถุง แล้วก็ไปเอาแล็กซีนนะครับมาแล็กซีนนี่นะ อย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปขายได้สู่ท้องตลาดทำได้หมดนะครับ อันนี้คือสินค้าขายดีแล้วก็พวก นี่เลยนะครับ พวกมันนะมันทอดเผือกทอด แล้วก็แป้งข้าวโพด แป้งข้าวเกรียบข้าวโพดทอดนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกนี้เลยนะฮะ นี่อะไรพวกเนี่ยทองม้วนใส่ลุงฟักทองเนี่ยกล้วยอบน้ำผึ้งอะไรเงี้ยนะ เนี่ยของแก้มลงแก้มเหล้าอย่างเงี้ยถุงละ10 บาทขายง่ายนะครับ ไปรับก็มาก็ถุงละ8 บาท เราจะขาย10 12 15ก็ได้แต่ว่าผมขาย10 บาทผมขายคล่องกว่าแล้วว่า อย่าลืมนะครับว่ากำไรมันได้น้อยก็จริงแต่ว่าเราได้กำไรรวมเพราะว่าถ้าเกิดเรามีของเยอะนะครับ คนก็จะหยิบขนมมั่งน้ำดื่มมั่งหยิบอะไรต่างๆรวมๆมันได้กำไรรวมนะครับ มันได้หลายอย่างแต่ก็ต้องมีของเยอะๆให้ลูกค้าเลือกนะ ก็ ผมก็จะขายประมาณนั้นแหละนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือเหล้านะครับ ก็จะ ได้บ่อยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ตกแล้วอยู่ที่ลังละ1,020 บาท เท่านั้นนะครับ แล้วก็ ซื้อมาขายในราคา ขวดละ 45 46 47 ส่วนมากจะขาย 45 แล้วก็ขาย 47 กันนะครับ ในเมืองขาย 50 บาทนะก็มีนะครับขาย 47 โอเคนะครับ เราก็ให้ดูกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ ขนมที่เราจะขายตรงนี้นะเนี่ยขายดีเนี่ยพวก ข้าวโพดอย่างเงี้ยเผือกอย่างเงี้ยจริงๆเผือกแท่งอะขายดีแต่ว่าเผือกแท่งมันหมดแล้วนะเผือกแท่งเป็นแท่งๆอะเสียดายไม่มีให้ดูตัวอย่างนะอันนี้ก็คือหยิบมาบางส่วนให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ก็ เป็นแนวทางสำหรับใครที่อยากทำอาชีพค้าขายนะครับ ขนมอย่างนี้กำลังมาแรงกำลังขายดีกำลังขายได้แล้วก็ลูกค้าชอบหยิบพวกชาวไร่ชาวเกษตรเนี่ยหยิบไปเนี่ยหยิบเนี่ย3ห่อเนี่ย30 บาทนะแล้วก็ซื้อน้ำดื่ม น้ำดื่มก็ขวดละ7 บาทแล้วก็ซื้อพวกเป็นต้มเป็นต้านะครับ15 บาท10 บาท เป็นส้มเป็นซ้ำนะครับ15 บาทเนี่ยเราก็ได้กำไรแล้วนะ วันหนึ่งก็มานับดูว่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับก็โอเคอยู่แต่ของพวกนี้ต้องมีให้เยอะที่สุดนะครับพวกนี้เพราะว่า ถ้ามีของหลากหลายมีสีสันมากมายคนก็จะชอบแล้วก็จะเลือกหยิบ ตามอำเภอใจนะเพราะเขาชอบอะไรที่มันหลากหลายนะครับ คือทำให้ลูกค้าสามารถเลือกของได้นั่นเองนะ โอเควันนี้ก็ ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ